สวัสดีค่ะนักเรียนคะเรามาพบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของการทำความสะอาดบ้านนะคะ คุณครูชื่อคุณครูนางสาว Kotchamon Phonsin หรือคุณครูจิ๋วจำกันได้ไหมคะ อย่าบอกนะว่าจำไม่ได้ จำได้ไหมเอ่ย น่ารักแบบนี้จะมีใครอีกล่ะคะ ก็คุณครูจิ๋วคนเดิมนั่นแหละนะคะ ช่วงนี้โควิดเราก็ไม่ได้พบกันนะคะในที่โรงเรียนนะคะ จากเมื่อก่อนเคยพบกันนะคะ เสียดายมาก ไม่ได้ถ่ายคลิปลง TikTok เลย <laughs> เอาไว้เจอกันในที่โรงเรียนนะคะ เราก็อาจจะมีได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกเนาะ ไปนั่งดู TikTok เก่าๆแล้วคิดถึงมากเลยนะคะสำหรับเด็กป.2 เนี่ยครูจำได้เลยว่าตอนป.1 เราถ่าย TikTok ร่วมกันเยอะมากเลยนะคะ เป็นกิจกรรมเนาะ ก็อย่าลืมซ้อมนะคะ อยู่บ้านก็หัดเต้นหัดออกกำลังกายบ้างอย่าเหมือนครูนะคุณครูเริ่มที่จะทำไมคะ น้ำหนักเยอะแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าหัวเรื่องกันนะคะ การทำความสะอาดบ้านนะจ๊ะนะจ๊ะ ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้นะคะ หรือหัวข้อการทำความสะอาดบ้าน มีด้วยกันอยู่ 3 หัวข้อนะคะ ข้อที่ 1 เลย นักเรียนจะต้องบอกชื่อเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำความสะอาด และก็สามารถบอกขั้นตอนในการทำความสะอาดได้ 2 นักเรียนจะต้องปฏิบัติการทำความสะอาดบ้านตลอดการใช้งาน ตลอดการใช้งาน ตลอดการใช้เครื่องมือการทำความสะอาด หรือการเก็บรักษาได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ แล้วก็ 3 นักเรียนจะต้องเห็นความสำคัญของงานบ้านค่ะ มีด้วยกันอยู่ 3 ข้อนะคะ นักเรียนคะในแผ่นสไลด์นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของคำถามชวนคิด คิด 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 ครูเขาถามว่าในสไลด์ถามว่านักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์ใดในการกวาดบ้านถูบ้าน นักเรียนเคยคิดไหมเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือนักเรียนจะช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านน่ะ นักเรียนใช้วัสดุอะไรในการกวาดบ้าน ถ้าเป็นไม้กวาดไม้กวาดอะไร มันจะมีไม้กวาดแข็งไม้กวาดอ่อน ไม้ปัดขนไก่ นะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าว นักเรียนใช้ไม้กวาดอะไร แล้วเวลานักเรียนถูบ้าน นักเรียนใช้อะไรถู นักเรียนใช้ผ้าคีริ้วถู ถูด้วยมือ หรือใช้ไม้ถู เคยสังเกตไหม แล้วครูจะถามว่า แล้วนักเรียนอ่ะ พื้นบ้านของนักเรียนมีลักษณะเป็นแบบไหน แหมถ้าเจอกันตัวต่อตัวนะ คุณครูจะถามเลยว่า ครูจะถามแต่ละคนเลยว่านักเรียนพื้นบ้านนักเรียนเป็นพื้นแบบไหน มีลักษณะพื้นแบบไหน แล้วเวลานักเรียนทำความสะอาดพื้นบ้านนักเรียน นักเรียนใช้อุปกรณ์อะไร ลองคิดซิคิดซิคิดซิ คุณครูก็นำภาพมาให้ดู ภาพด้านซ้ายเป็นภาพของการถูบ้านนะคะ แต่ในถูบ้านขณะนี้พื้นเขาน่าจะเป็นพื้นกระเบื้องดูจากลักษณะแล้วนะพื้นกระเบื้องนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ถูโดยการยืนถูนะคะ ในส่วนภาพด้านขวาเป็นการกวาดบ้านนะคะ กวาดบ้านน่าจะเป็นไม้กวาดดอกหญ้านะ เพราะว่าเขาใช้ กวาดพื้นกระเบื้องนะคะ จะสังเกตว่าถ้ากวาดพื้นที่เรียบเนี่ยเขาจะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ นักเรียนคะ ทีนี้มาดูแบบพื้นบ้าน ครูอยากจะดูว่าให้นักเรียนดูว่าแบบพื้นบ้านเป็นแบบไหน และนักเรียนลองคิดซิว่าแบบพื้นบ้านของนักเรียนเป็นแบบไหนนะคะ ด้านซ้ายสีออกน้ำตาลจะเป็นพื้นไม้นะคะ ด้านซ้ายจะเป็นพื้นไม้นะด้วยลักษณะพื้นไม้จะเป็นลักษณะการทาชะแลกเห็นไหมลูกมันจะเงาๆเห็นไหมลูกนะคะ แล้วด้านขวาจะเป็นพื้นกระเบื้อง นะคะ เป็นการปูพื้นกระเบื้อง แน่นอนว่าพื้นกระเบื้องกับพื้นไม้เนี่ยจะมีความเงาเหมือนกัน จะมีความเรียบเงาเหมือนกันนะคะ พื้นไม้กับพื้นกระเบื้อง แต่พื้นไม้ไม่สามารถที่จะเทน้ำแล้วไปล้างไปขัดได้นะคะ แต่กระเบื้องสามารถเทน้ำแล้วราดขัดได้ พื้นไม้จะใช้ถูนะคะ พื้นกระเบื้องก็ใช้ถูได้ พื้นในทางเดียวกันพื้นกระเบื้องก็สามารถเทน้ำแล้วราดขัดได้นะคะ ทีนี้มาในส่วนของพื้นปูนนะคะ พื้นปูนคือการเทปูนลงไปที่พื้น ส่วนมากนะคะจะเป็นพวกบริเวณพื้นบ้านก็ได้ลานบ้านก็ได้นะคะ พื้นปูนก็จะมีอยู่2แบบคือแบบขัดเรียบเหมือนด้านซ้ายเห็นไหมลูกนะคะ แล้วก็แบบปูนขัดหยาบเหมือนด้านขวานะคะนักเรียนง่ายๆเลยปูนขัดเรียบเอาไม่เอาปูนขัดหยาบก่อน ปูนขัดหยาบจะมีลักษณะคล้ายๆกับพื้นด้านล่างของอาคารไม้ที่เราเคยเรียนกันนะลูก พื้นด้านล่างอ่ะที่เราเคยปูเสื่อนั่งเรียนกันอ่ะ พื้นนั้นน่าจะเป็นพื้นปูนขัดหยาบ นะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ คือที่เราเคยปูเสื่อนั่งเรียนกันอ่ะนะคะ แต่พื้นปูนขัดเรียบ พื้นปูนขัดเรียบเนี่ย ทางโรงเรียนเราอ่ะ รู้สึกว่าน่าจะเป็น ตอนอะไรดีเนี่ยพื้นปูนขัดเรียบเนี่ย เพราะโรงเรียนเราปูกระเบื้องหมดเลยนะคะ แต่ว่าครูก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างไงของที่โรงเรียนเอาเป็นว่าหนูดูในรูปก็แล้วกันนะคะ แล้วก็บ้านนักเรียนบางบ้านก็อาจจะมีพื้นปูนแบบเนี้ยพื้นปูนขัดเรียบอยู่ ซึ่งพื้นปูนขัดเรียบเนี่ยถ้าจะกวาดต้องใช้เป็นไม้กวาดดอกหญ้านะคะ เพราะว่าใช้พื้นละเอียดต้องใช้ไม้กวาดที่มีความอ่อนนุ่มละเอียด แต่ในพื้นปูนขัดหยาบนะคะ ส่วนมากจะเป็นการกวาดโดยใช้ไม้กวาดแข็ง สังเกตไหมว่ารุ่นพี่ของเราก็ใช้ไม้กวาดแข็งกวาดตรงพื้นบริเวณหน้าอาคารไม้อะลูก เสียงดังแควกแควกเลย เราจะได้ยินกันทุกเช้าเลยตอนทำเวร เห็นไหมคะ ลักษณะการใช้ไม้กวาดแตกต่างกันออกไปนะคะ การกวาดบ้านการถูบ้านคืออะไร บางคนยังไม่รู้จักเลย เพราะว่าอะไรคะ ไม่เคยกวาดไหมหรือไม่เคยถูไหมหรือบางคนกวาดประจำถูประจำนะคะอ่ะเราก็จะมาทบทวนกันว่าการกวาดบ้านและการถูบ้าน คืออะไรคะ แน่ๆเลยคือ งานเป็นงานที่ทำให้พื้นบ้านสะอาด การกวาดบ้านการถูบ้านเป็นงานที่ทำให้พื้นบ้านสะอาดปราศจากฝุ่นละอองและเศษผงนะคะและแน่นอนเมื่อพื้นบ้านสะอาด มันจะไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนูมดหรือแมลงต่างๆแมลงต่างๆเช่นอะไรอุ้ยแมวขู่ แมลงต่างๆก็คือเช่นแมลงสาบนะคะซึ่งหลายๆคนบางบ้านอาจจะแบบว่ากลัวนะคะแต่ถ้าบางบ้านเขามีการป้องกันเป็นอย่างดีก็จะไม่ค่อยพบเห็นสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาดูวัสดุอุปกรณ์ในการกวาดบ้านถูบ้านนะคะถ้าเป็นพื้นกระเบื้องพื้นไม้ที่มีลักษณะเรียบนะคะหรือพื้นปูนซีเมนต์ที่แบบขัดเรียบนักเรียนแน่นอนใช้ไม้กวาดดอกหญ้าซึ่งไม้กวาดดอกหญ้านักเรียนจะมีการคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนเพราะว่านักเรียนเคยอยู่ในช่วงชั้นของชั้นประถมศึกษาปีที่1ใช่ไหมลูกปีที่1จะอยู่อาคารไม้หนูก็จะใช้ไม้กวาดอ่อนนี่แหละในการกวาดพื้นนะคะทุกคนจะคุ้นเคยกันดีนะคะแน่นอนพื้นไม้ที่เรียนอยู่ก็จัดว่าเป็นพื้นเรียบนะคะเหมือนกระเบื้องเหมือนปูนซีเมนต์ขัดเรียบนี่แหละนะคะหน้าตาของไม้กวาดอ่อนจะเป็นแบบนี้คุ้นเคยกันดีใช่ไหมล่ะ ต่อไปเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านถูบ้านในกรณีที่เป็นพื้นปูนซีเมนต์แบบขัดหยาบพื้นปูนซีเมนต์แบบขัดหยาบก็คือพื้นด้านล่างของอาคารไม้ด้านหน้าอาคารไม้ที่เราใช้ปูเสื่อนั่งเรียนกันนะลูกนะคะและไม้กวาดก็คือใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว หน้าตาเป็นอย่างนี้ในสไลด์เลยค่ะทุกคน คุ้นเคยกันไหมคะลูกเราจะทำการเก็บไม้กวาดกันอยู่ด้านหลังของห้องอนุบาลนะลูกจะสังเกตได้ว่าหลายๆคนก็เคยได้หยิบได้จับได้ใช้ในการกวาดพื้นเวลาเรานั่งเรียนกันนะเห็นไหมลูกนะคะคุณเคยอยู่นะคะแล้วไม้กวาดแบบนี้ที่บ้านหนูมีไหมอ่ะได้ใช้กันบ้างไหมคะ แล้วใช้กันแบบไหนใช้กับพื้นปูนแบบไหนลองคิดซินะคะแต่ลักษณะของการใช้ของเขาก็คือใช้กับพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบค่ะ ต่อไปเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านถูบ้าน ประเภทที่ตักผงหรือที่ตักขยะนะคะ แต่ที่โรงเรียนเนี่ยจะมีทุกห้องเลยจะมีให้เลยนะคะ รวมถึงด้านล่างด้วยก็จะมีนะคะ ประโยชน์ของที่ตักขยะเนี่ย อย่างเช่นด้ามยาวเนี่ยหนูไม่ต้องนั่งลงไปตักนะ หนูสามารถยืนกวาดแล้วโกยใส่ที่ตักได้เลย เพราะว่าด้ามเขายาวอยู่นะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่าที่ตักผงวิธีใช้คือตักฝุ่นละอองหรือเศษผงที่กวาดรวมกันเพื่อที่จะนำไปทิ้งขยะ อันนี้คือประโยชน์ของเขาแน่นอนถ้ามีที่ตักผงหนูไม่ต้องใช้มือโกย นะบางคนทำไมคะ หาที่ตักผงไม่เจอกวาดรวมกันแล้วใช้มือโกยลงถังขยะ อันนี้ผิดหลักนะคะ เชื้อโรคเต็มเลยนะคะ เราควรจะใช้ที่ตักผงในเพื่ออำนวยความสะดวกในการเก็บขยะนะคะ ต่อไปเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านถูบ้านในประเภทของถังขยะ ถังขยะคืออะไรคะ ถังขยะนะคะ ก็คือภาชนะที่เราเอาไว้ รองรับเศษขยะนะคะ ที่เราได้กวาดทิ้งหรือที่เราได้เก็บทิ้งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าวิธีใช้ในการใช้ถังขยะก็คือ ใช้รองรับฝุ่นละอองหรือเศษผงและสิ่งต่างๆ ขยะต่างๆในบ้านนะคะ ก็คือเป็นที่รวมเป็นที่พักขยะในแต่ละจุดที่เป็นบริเวณบ้านเราอ่ะเอามารวมกันในถังเพื่อที่จะรอการนำไปทิ้งนะคะ จากหรือรอการเก็บจากรถขยะอีกทีหนึ่งนะคะ นะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตไหมว่าถังขยะที่นักเรียนเห็นเนี่ยมีลักษณะสีแตกต่างกันออกไปเห็นไหมลูกมีทั้งหมด4สี มีสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองแล้วก็สีเขียวในสไลด์นะคะ ซึ่งทำไมต้องแบ่งสี เพราะอะไรเคยสังเกตไหมลูกนะคะเขามีการให้เรารณรงค์ให้เราคัดแยกขยะนะคะ มีการคัดแยกขยะ เช่น สีแดงนะคะ สีแดงเป็นขยะอันตราย ถ้านักเรียนเห็นถังขยะสีแดง นักเรียนอย่าพยายามไปเปิดไปจับไปลื้อไปแงะไปค้นไปคุย ไม่ควรอย่างยิ่งเลย ไม่ว่าจะสีไหนหนูก็ไม่ควรนะลูก แต่ที่ไม่ควรอย่างยิ่งเลยคือสีแดง เพราะว่าถังขยะสีแดงเป็นถังขยะอันตราย ถังขยะอันตรายคืออะไร คือเราจะไว้ใส่พวกภาชนะอะไรที่มันไม่สามารถหยิบจับได้ด้วยมือ เช่น กระป๋องยาฆ่าแมลง ขวดยาฆ่าแมลง พวกนี้อันตรายโดนไม่ได้นะคะ ต่อไป สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะเป็นถังขยะที่เป็นประเภทของขยะทั่วไป ขยะทั่วไปคืออะไรคะ ขยะทั่วไปก็คือเป็นขยะที่ไม่อันตราย เป็นขยะที่ไม่สามารถนำไปใช้ใหม่ได้ นะคะ แล้วก็เป็นขยะที่ไม่ใช่ขยะเปียก นะคะ คือขยะทั่วๆไป ไม่เป็นอันตราย ไม่สามารถนำกลับไปใช้ได้แล้ว แล้วก็ไม่ใช่ขยะเปียก เราจะอยู่ในถังขยะสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปถังขยะสีเหลือง ถังขยะสีเหลืองคือถังขยะประเภทของ recycle recycle คือการที่ทิ้งขยะในถังนี้คือ เป็นขยะที่เราสามารถ นำกลับไปใช้ใหม่ได้ หรือนำไปขายได้ หรือเป็นการคัดแยกขยะว่าคาดว่าขยะนี้คาดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะ เราก็แยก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  แล้วก็ทิ้งไปในถังขยะสีเหลืองนะคะ เพื่อสะดวกในการจัดเก็บของคนที่เขามีหน้าที่เก็บนะคะ นะคะ เป็นขยะรีไซเคิลคือนสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่นนำกลับไปขายหรือนำกลับไปใช้ประโยชน์ หรือไปสร้างไปผลิตทำเป็นสิ่งของทำเป็นวัตถุทำเป็นอะไรเพิ่มมาใหม่นะคะ อย่างเช่นว่าสมมติ เอาอะไรดี สมมติว่าเป็นกระบอกน้ำเป็นขวดน้ำพลาสติก ถ้าถามว่าขวดน้ำพลาสติกหนูเวลาหนูจะทิ้งหนูจะทิ้งลงขยะสีไหนคะ แน่นอนค่ะ ขยะถังขวดพลาสติก ขวดพลาสติกควรที่จะทิ้งในขยะสีในถังขยะสีเหลือง เพราะเป็นขยะเป็นถังขยะประเภทของรีไซเคิลนะคะ ก็คือ ขวดพลาสติกสามารถนำกลับไปใช้ไปขายเพื่อไปหล่อหลอมทำเป็น สิ่งต่างๆ ได้หรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อันนี้จัดประเภทไว้เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บนะคะ แล้วก็ขยะอะไรนะ ขยะเปียก ตาครูก็ไม่ดี ขยะเปียก ขยะเปียกคืออะไรอะคะ ขยะโดนน้ำเหรอ ใช่ไหม มันจะมีขยะบางประเภทที่อาจจะเป็นพวกเศษอาหารอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมีการเน่าเสียได้ นะ เพราะฉะนั้นถ้าขยะที่เป็นพวกเศษอาหารหรือมีการเน่าเสียได้เนี่ย ถ้าหนูทิ้งรวมไปกับถังขยะสีเหลือง ซึ่งเป็นถังขยะรีไซเคิลแน่นอนค่ะว่ามันคงจะเละเทะน่าดูเลยนะคะ แล้วก็ยากต่อการคัดแยกนะคะ เพราะฉะนั้นถังขยะสีเขียวเป็นถังขยะเปียกก็ใส่ลงไปเลย อะไรที่มันสามารถเน่าเสียได้ลูกนะคะ แล้วก็ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อะนะคะ เราก็ทิ้งในขยะเปียกไป นะคะ สรุปก็คือจะมีทั้งหมด 4 สีค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านถูบ้านนะคะ ก็คือไม้ถูพื้น วิธีใช้ไม้ถูพื้นก็คือใช้เช็ดถูทำความสะอาดพื้นต่างๆภายในบ้านนะคะ หรือในบริเวณต่างๆที่เราสามารถใช้ไม้ถูพื้นเนี่ยถูทำความสะอาดได้นะคะ อย่างเช่นโรงเรียนหรือว่า โรงอาหาร หรือว่าในบริเวณระเบียงในอาคารที่เราอยู่ที่เราเรียนกันนะลูกเช่นอาคารไม้อะนะคะหลายๆคนรู้จักและคุ้นกันดีในไม้ถูนะคะ เรียนคะวิธีการกวาดบ้านนะคะการกวาดบ้านที่ถูกต้องมีวิธีการกวาดบ้านตามชนิดของพื้นที่เช่นถ้าเป็นพื้นไม้พื้นกระเบื้องพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบแน่นอนต้องใช้ไม้กวาด ดอกหญ้านะคะและก็หรือไม้กวาดอ่อนนะลูกนะคะแล้วก็พื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ แน่นอนต้องใช้ไม้กวาด ทางมะพร้าวหรือไม้กวาดแข็งนะคะ นะคะจะมีด้วยกันอยู่2อย่างนะคะ ต่อไปค่ะ ค่ะนักเรียนคะครูก็นำภาพตัวอย่างการกวาดบ้านมาให้นักเรียนดูนะคะ วิธีการจับไม้กวาดจะประมาณนี้บางคนก็ถนัดซ้ายบางคนก็ถนัดขวานะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งฝั่งตรงข้ามของมือก็จะเป็นการจับที่ เรียกนะที่ตักผงหรือที่ตักขยะนะคะก็จะมีการกวาดขยะแล้วลงเข้าไปในที่ตักผงนะคะอันนี้คือภาพตัวอย่างการกวาดบ้านนะจ๊ะ ทีนี้มาดูวิธีการกวาดบ้านนะคะเขาบอกว่าการกวาดบ้านนะคะเริ่มต้นเลยคือนักเรียนควรที่จะใช้ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยกวาดฝุ่นผงโดยเริ่มจากมุมห้องหรือใต้โต๊ะก่อนค่ะ ควรจะเป็นมุมห้องหรือใต้โต๊ะก่อนนะคะเพราะอะไรคะเราจะได้กวาดจากมุมห้องหรือใต้โต๊ะออกมาให้หมดแล้วก็มารวมอยู่ตรงกลางบ้านแล้วก็ค่อยๆกวาดออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เริ่มจากมุมห้องก่อนเราไปกวาดตรงทางออกเลย มันก็คงจะเลอะเทอะเปื้อนน่าดูเลยนะคะเพราะฉะนั้นทำไมคะต้องเริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งก่อนถึงจะถูกต้องค่ะ เรียนดูภาพต่อเลยนะคะ การกวาดเนี่ยเขาบอกว่ากวาดฝุ่นผงให้ไปในทางเดียวกันแล้วก็มารวมกันเป็นกองนะคะพอมารวมกันเป็นกองเสร็จถ้าเป็นพื้นไม้ให้กวาดตามแนวยาวของพื้นไม้นะคะแล้วก็กวาดไปทางเดียวกันอย่างเช่นห้องเรียนของนักเรียนอะห้องเรียนตอนที่อยู่ป.1 อะลูกนะคะมันจะเป็นแนวยาวของพื้นไม้เป็นแผ่นๆตามยาวอ่ะให้กวาดตามแนวยาวเขาไม่ให้กวาดขวางเส้นนะคะเพราะว่าฝุ่นละอองฝุ่นขยะเนี่ยมันจะไปอยู่ตามซอกไม้นะคะเพราะฉะนั้นการกวาดตามแนวพื้นไม้จะทำให้ขยะที่มันอยู่ในซอกพื้นไม้เนี่ยสามารถหลุดออกมาได้ด้วยค่ะ เมื่อกวาดตามมุมห้องแล้วตามใต้โต๊ะแล้วนะคะตามมุมตามซอกแล้วมากวาดรวมกันเป็นจุดใดจุดหนึ่งนะคะพอกวาดจุดใดจุดหนึ่งแล้วหนูก็ควรที่จะกวาดรอบๆบริเวณให้หมดนะคะแล้วเลือกบริเวณที่อย่าไปอยู่ด้านในห้องคือกวาดออกจากมุมห้องมาแล้วก็ให้กวาดออกมาทางข้างนอกนะคะทางข้างนอกห้องหรือกลางห้องก็ได้นะคะหรือมุมอีกฝั่งหนึ่งก็ได้แล้วก็นำเอาที่ตักผงเนี่ยนะคะมาลองแล้วทำการตักกวาดตักขยะเนี่ยลงในที่ตักผงเพื่อที่จะนำไปทิ้งในถังขยะค่ะ ซนมากเลยเนี่ยนักเรียนรู้ไหมคะครูทำอะไรอยู่เนี่ย อาจจะเอ๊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 ะทักทายพี่ป.2หน่อยลูกนี่ใครเคยเห็นแมวง่วงมั่งลูก นี่ถ้าใครไม่เคยเห็นแมวง่วงดูหน้านี่นี่นี่แมวง่วงเป็นแบบนี้ค่ะ อ้าวหลับหลับหลับแมวง่วงลูกแมวง่วง แมวง่วงแมวง่วงแมวง่วง ไม่รู้อะไรแล้ว นะคะสไลด์ต่อไปนะคะ นักเรียนคะวิธีการกวาดพื้นปูนซีเมนต์แบบขัดหยาบหรือพื้นปูนซีเมนต์ที่แบบว่าเป็นบริเวณพื้นด้านล่างของอาคารไม้เรานะลูกนะคะอาคารเรียนไม้อะนะคะด้านล่างที่เราปูเสื่อเรียนกันอะนะคะจะใช้วิธีเดียวกันเลยคือเอาใช้ไม้กวาดแข็งนะไม้กวาดแข็งหรือไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยนะคะให้กวาดไปในทางเดียวกันจะเลือกเอาทางใดทางหนึ่งนะไม่ใช่คนนี้กวาดไปทางซ้ายคนนี้กวาดไปทางขวาไม่ใช่ต้องเลือกรวมกวาดมารวมกันกวาดทางใดทางหนึ่งทางใดทางหนึ่งรวมกันเลยแล้วก็รวมเป็นกองเดียวกันพอรวมเป็นกองเสร็จก็ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนี่แหละกวาดฝุ่นที่มีอยู่กับกวาดขยะใบไม้ที่มีอยู่เนี่ยลงในที่ตักขยะ แล้วก็นำไปทิ้งขยะ มาถึงหัวข้อของการถูพื้นนะคะการถูพื้นคือการทำความสะอาดบริเวณพื้นบ้าน หลังจากที่กวาดพื้นเรียบร้อยแล้ว นะคะแน่นอนการถูพื้นจะต้องทำหลังจากการกวาดพื้นนะคะจะทำก่อนไม่ได้นะคะลูก นักเรียนคะวิธีการถูพื้นแบบใช้ไม้ถูนะแน่นอนถ้าใช้ไม้ถูหนูจะต้องยืนนะคะถ้าใช้ไม้ถูหนูจะต้องยืนถูนะคะแล้วก็การใช้ไม้ถูพื้นเนี่ยจะมีข้อดีของการใช้ถูพื้นที่มันเป็นบริเวณกว้างอย่างเช่นห้องเรียนของหนูอะลูกนะคะหรือบริเวณพื้นบ้านอะใช้ในพื้นที่กว้างนะคะถ้าเป็นพื้นที่แคบๆอะใช้เป็นผ้าคีริ้วที่ใช้มือถูก็ได้นะคะแต่ทีนี้ในกรณีที่เป็นบริเวณกว้างจะใช้ไม้ถูพื้นถูวิธีการก็คือหนูจะต้องนำผ้าไปซักน้ำก่อนซักน้ำให้เปียกให้สะอาดเปียกแล้วก็บิดให้หมาดๆไม่ต้องแห้งมากแต่ไม่ใช่ว่าน้ำไหลโจ๊กเลยนะคือบิดให้มันหมาดนะคะแล้วก็นำใส่ไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปถูนะคะวิธีการถูเราก็จะคลี่ผ้าออกแล้วก็ถูให้ทั่วบริเวณไม่ใช่ว่าเอาผ้าม้วนๆม้วนรวมๆกันเป็นก้อนแล้วก็ถูไปถูมาไม่ใช่เราต้องทำการกระจายผ้านะคะขยับไม้ถูกระจายผ้าหน่อยนึงแล้วก็ถูไปถูมานะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการถูพื้นที่แบบไม่มีด้ามหรือใช้ผ้าคีริ้วอะลูกพูดง่ายๆคือใช้ผ้าคีริ้วแหละแล้วก็ใช้มือจับผ้าคีริ้วแล้วก็ใช้ก้มวิธีการที่ไม่ ใช้ถูผ้าแบบไม่มีด้ามเนี่ยนักเรียนจะต้องนั่ง นั่งคานเข่าอะนะคะแล้วก็ถู นะคะ ถ้าไม่นั่งคานเข่ามันจะไม่ถนัดนะคะ ทีนี้ถูพื้นเนี่ยเขาบอกว่าส่วนมากจะใช้ถูพื้นในพื้นปูนซีเมนต์แบบเรียบนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณที่แคบไม่กว้างมากจนเกินไปนะคะ ถ้ากว้างมากใช้ไม้ถูแบบไม้จะดีกว่านะคะ แล้วก็เร็วกว่าด้วย แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ วิธีการเหมือนกันเลยค่ะนำผ้าขี้ริ้วที่หนูมีเนี่ยนะคะ ไปซักแล้วก็บิดให้หมาดๆนะคะ ไม่ต้องแห้งมากหรือไม่ต้องแบบน้ำไหลโจ๊กมาก เอาแค่พอหมาดๆแล้วก็คลี่ผ้าออก พอบิดแล้วคลี่ผ้าออก พอคลี่ผ้าออกเสร็จแล้วก็ทำไมคะ วางแล้วก็ทำการถูนะคะ ไม่ใช่หนูบิดผ้าปุ๊บ พอหนูบิดผ้าปุ๊บ ผ้ามันก็จะเป็นก้อนอยู่งั้นอะแล้วหนูก็หยิบผ้านั้นไปถูเลย ไม่ใช่ หนูต้องพอบิดแล้วคลี่ผ้าออกหน่อยนึงนะคะ ค่ะ เอาไว้ถ้าเราสถานการณ์คลี่คลายนะคะ สถานการณ์คลี่คลาย เราอาจจะได้มาทดลองปฏิบัติย้อนหลังกันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะในหัวข้อนี้จะมีการสอบปฏิบัติด้วยนะคะ ว่าการถูพื้นถูแบบไหน ถูไม้ถูใช้มือถูนะคะ เป็นแบบไหนแล้วก็การกวาด ไม้กวาดขนอ่อน ไม้กวาดอ่อนนะลูก หรือไม้กวาดแข็ง เราก็จะใช้วิธีการจับต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เดี๋ยวถ้าวันไหนพบกันเราจะมีการย้อนหลังกันนะคะ ย้อนรอยความรู้กันนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ทดลองปฏิบัติจริง ให้กวาดสักครึ่งวันพอไหมเนี่ย น่าจะโอเคเนาะ <laughs> ทีนี้มาดูเรื่องใบงานนะคะ ใบงานอาจจะเป็นการย้อนหลังไปนะคะ หนูก็ไม่ต้องตกใจนะลูกนะคะ เพราะว่าเราได้มีการเข้ามาดูคลิปการสอนกันแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็น่าจะทำกันได้นะคะ ไม่ยากเลยคืออ่านข้อความอันไหนถูกขีดถูก อันไหนควรขีดถูก อันไหนไม่ควร อันไหนผิด ขีดกากบาทผิด เท่านั้นเองค่ะ นักเรียนคะ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดการสรุปบทเรียนนะคะ นักเรียนการทำความสะอาดบ้านเป็นงานที่ต้องทำทุกวัน นักเรียนฟังเลยนะคะ การทำความสะอาดบ้านเป็นงานที่นักเรียนต้องทำทุกวัน เพื่อให้พื้นบ้านสะอาด เพื่อให้บ้านสะอาดถูกสุขลักษณะนะคะประโยชน์ของการทำงานบ้านก็คือทำให้บ้านสะอาดถูกสุขลักษณะ และเป็นงานที่ต้องทำประจำทุกวันนะคะ สุดท้ายท้ายสุดขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะคะ เพื่อที่เราจะมาพบกันในวันเปิดเทอมนะคะ แล้วก็อยู่บ้านอย่าลืม หยุดเชื้อเพื่อชาติไม่ไปเที่ยวไหนนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาคนในครอบครัวสุขภาพคนในครอบครัวให้ดีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สภาพจิตใจเราก็เนื่องจากสถานการณ์อาจจะมีการที่ว่า สภาพจิตใจไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้คุณพ่อคุณแม่หายเหนื่อยจากการที่เราได้พบปะวิกฤตโควิดนะคะ แล้วพบกันในวันเปิดเทอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมคลิปการสอนในหัวข้อถัดๆไปด้วยนะงั้นวันนี้ บ๊ายบาย